ศูนย์สงครามพิเศษ ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ยกอกอึบ มือลง ถอดหมวก
และคณะ ในโอกาสที่ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมและอำนวยพรจากการคำแนะนำและการสนับสนุนตามเห็นสมควร และขอขอบ
คำอวยพร นะครับเนื่องในโอกาสปีใหม่นะครับมามอบให้พวกเรา
ต้องได้รับการฝึกหัดอบรมอย่างดีให้มีความสามารถสูง คือให้มี
ครับครับขออนุญาตนับครับหนึ่งสองสามครับ ครับ ครับขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม
การสงครามพิเศษ ในนามของข้าราชการ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเพื่อพบปะ และอำนวยพรปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สงครามพิเศษ เก้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้ท่านรองผู้การศูนย์บัญชาการกองทัพบก เพื่อความเป็นสิริมงคลใน
หมาย ในการสร้างหน่วยรบพิเศษ ให้เป็นหน่วยที่เป็นปราการหลักสำคัญ ในการแก้ปัญหา
ครับบันทึกภาพครับขออนุญาตนับครับหนึ่งสองสามขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม ครับ ขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามขออนุญาตครับสามขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม ไปครับ
สาร จาก
เดี๋ยวบันทึกภาพครับขออนุญาตครับหนึ่งสองสามขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม
ท่านผู้บัญชาการศูนย์ ปฏิบัติการกองทัพบก
ร้อยครับ
อวยพรปีใหม่ให้กับกำลังพลของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
หน้าที่ของกองทัพบก ที่พร้อมเป็นหลักประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดการยอมรับแผนปฏิบัติการทางทหาร ให้มีความทันสมัย และสอดคล้องกับสภาพแวดล้อม ตลอดไป ขอบคุณครับ
พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ต้องโทษไอ้ภาคหัวภาค
แนะนำโดยวิเคราะห์กองปลัดบัญชีครับ รันโดครับ
ได้กับตัวนะ ไก่ก็ไม่ทำเราทำอ่ะ